สวัสดีค่ะ วันนี้พามาดูหมู่บ้าน Cross Creek นะคะ จากเอ่อ Builder Braun Homes ค่ะ อยู่ Cedar Park Texas Location ทำเลตรงนี้ดีมาก ๆ นะคะ อันนี้ก็จะเป็นล็อตที่เขาเปิดขายตอนนี้นะคะ ซึ่งสามารถเลือกล็อตได้ แล้วก็เลือกบ้านในแบบที่ต้องการได้ ราคาของที่เนี่ยจะอยู่ที่ ห้าแสนต้นนะคะ จนถึง หกแสนกลาง เป็นบ้านไม่ใหญ่ค่ะ อยู่ใน ขนาดราว พันห้าร้อย ตารางฟุตจนถึงใหญ่สุดอยู่ที่ สองพันหกร้อย ตารางฟุตนะคะ แต่ด้วย location ของแถวนี้เนี่ย อย่างที่บอกเออเขาจะขายตัวทำเลซะมากกว่า แต่ว่า ก็เขาเรียกว่าสะดวกสบาย แล้วก็ยังคงความเงียบสงบเพราะว่าห่างจากถนนใหญ่ระดับหนึ่งนะคะ แล้วก็เปิดสำหรับ Investor ด้วยเช่นกัน มี rate ที่ค่อนข้างน่าสนใจ คือเมื่อกี้คุยกับทางทีมขายมาเขาบอกว่า ถ้าเกิดซื้ออยู่เองเนี่ย เป็น residential นะคะ ก็จะอยู่ที่ rate จะเป็น สอง ปี ARMS นะคะ ซึ่งตรงนี้จะต้องคุยกับทาง mortgage officer หรือว่า เจ้าหน้าที่สินเชื่ออีกทีหนึ่งจะอยู่ที่ สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็คือจะเป็น rate <coughs> ล็อกไว้ สอง ปี แล้วก็หลังจากนั้นอาจจะเป็น rate ลอยตัว เดี๋ยวคุยรายละเอียดอีกทีนะคะ แล้วก็จะมีเงิน แถมค่าปิดให้อยู่ที่ หนึ่งไม่เกิน หนึ่งหมื่น เหรียญนะคะ แล้วก็แน่นอนเขารู้สึกว่าเขาจะมีแถมเครื่องซักผ้า เครื่องปั่น แล้วก็พวกตู้เย็นให้ด้วยนะคะ แล้วก็ refinance ฟรีเหมือนกัน เมื่อไหร่ก็ได้ถ้าใช้ของเขา แล้วก็ของ Investor เนี่ยเขาก็เปิดให้ที่ rate สี่จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ตอนนี้แล้วก็มี Flex Cash ให้ด้วย ยังไงถ้าเกิดสนใจโทรมาคุยกันได้นะคะ ตรงนี้ Cedar Park อยู่ใกล้ๆกับ เอ่อเขาเรียกว่าเส้น หนึ่งแปดสาม เข้าออกออสตินสะดวกมากๆ คือถ้าใครที่อยู่แถวนี้คงจะรู้จักบริเวณนี้ดี ก็หมู่บ้านนี้ก็ได้รับความสนใจพอสมควร เขาก็อย่างที่บอกน่าจะขายหมดเร็ว ถ้าเกิดสนใจโทรมาคุยกันได้นะคะ